สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู รีวิวรถนะครับ ในส่วนของตัว Raptor แต่งชุดแต่งแฮมเมอร์นะครับ กันชนหน้าเหล็กแล้วก็ roll bar เหล็กแฮมเมอร์นะครับ ตัวนี้ของน้องในทีมจะส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ แรพเตอร์สีดำ ตัวนี้กันชนจะเป็นของแฮมเมอร์นะครับ เป็นกันชนเหล็กนะครับ ก็ลูกค้าอยากได้ เราก็จัดให้ได้นะครับ ชิ้นงานก็ ถือว่า ดีเลยนะครับ นี้ นะครับ ครับ กันชนเหล็กนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ พวกชิ้นเล็กๆไม่ต้องพูดถึงนะครับ กันรอยแล้วพวกนี้ครับแล้วก็มาดูในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับก็จะเป็นของแฮมเมอร์เหมือนกันลูกค้าต้องการเป็นชิ้นงานของแฮมเมอร์หมดเลยนะครับ นี่ ครับ ครับต้องการความดุดันนะครับแต่งออกมาแล้วดูมีมิติ สีดำ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะ ออกรถในส่วนของตัวแรพเตอร์และแต่งเป็นชุดกันชนเหล็กแล้วก็ roll bar เหล็ก ของแฮมเมอร์ก็ติดต่อทักเข้ามาได้นะครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่น รุ่น Wildtrak หรือ XLT แต่ว่าอยากจะแต่งเป็นชุดแต่งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของ Raptor ก็ยังมีในส่วนของโปรดอกเบี้ย 1.99 นะครับ48 งวดดาว 25% นะครับยังอยู่นะ ตัวอื่นก็ มีหลายรุ่นนะครับโปรโมชั่น 0% 48 งวด 60 งวดมีหมดนะครับ ยังไงสนใจ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้ครับ ตรงนี้ให้ดูแค่ ภายนอกนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันรายละเอียดข้างใน รายละเอียดตัวรถนี่มันรู้กันหมดแล้วครับ ก็ให้ดู ชุดแต่งดีกว่า ครับนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับ เราแต่งให้ ตามใจชอบนะครับตรงนี้